กระบะ MG Extender ยกสูงเกียร์ manual คันนี้นะครับ ออกรถฟรีดาวน์จ่ายจบ สามพัน บาท แต่งเพิ่มในงบ หมื่นเก้าพัน บาท ได้ล้อแม็กแบบนี้เลยครับผม เรามาดูกันครับว่าการแต่งเพิ่มในงบ หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยลูกค้าได้อะไรบ้าง จุดแรกครับ ซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมได้ไปเลยครับสี่ข้างนะครับผมพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด มาพร้อมกับยาง All Terrain ครับผมเป็นยางกึ่งออฟโรดนะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนครับ มาพร้อมขนาดหน้ายาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ซึ่งลายล้อแม็กแบบนี้เรามีให้เลือกมากกว่า สามสิบ ลายเลยนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนอยากได้เป็นสไตล์ตัวเองทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับ จุดถัดมาครับลูกค้า คิ้วกันศาสตร์ครับ คิ้วกันศาสตร์หล่อๆ สวยๆ แบบนี้ติดเพิ่มความออฟโรดไปแล้ว ถ้าจะออฟโรดต้องออฟโรดให้สุดครับ กับ roll bar Metal Blue ครับผม แบบนี้ครับสังเกตนะฮะลูกค้าว่ารถคันนี้นะ จะคุมโทนนะ เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับ โลโก้ roll bar Metal Blue ล้อแม็กก็มีตัดเส้นสีแดงและอีกหนึ่งจุดครับผมคาลิเปอร์เบรกครับ ตากล้องขออนุญาตเข้ามาให้เห็นความสวยงามความดุใกล้ๆตัวนี้ครับคาลิเปอร์เบรกสีแดงครับ เป็นการคุมโทนแบบนี้ครับ ย้ำกันอีกครั้งครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ ออกรถจ่ายจบเพียง สามพัน บาทเท่านั้น และลูกค้าจ่ายเพิ่ม หมื่นเก้าพัน บาทครับ เพื่อที่จะได้ล้อแม็กแบบนี้สวยๆ เป็นของคุณนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด สาม ห้า ห้า สอง เก้า ผมเซลล์นิคขาย MG ยินดีให้บริการทุกท่านครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ